สีพวกงามอีหลีบ่
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะ เดี๋ยววันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ เดี๋ยวมาส่งงานให้คุณจักริดอยู่จังหวัดลำพูนนะครับผมออเดอร์เข้ามาเป็นครอสเข้าสองนะ ชุดนี้นะครับผมเป็นเข้าสองออกสองนะครับผมก็ลูกค้าเอาสัญญาณนะครับผมจาก pre นะชุด sub นะครับผมออกจากชุด sub ของ pre นะครับผมเนี่ย ชุด sub ของ pre นะครับผมตรงนี้นะชุด sub ของ pre นะครับ มาเข้า ที่ตรงนี้นะครับผมมาเข้าที่สายสัญญาณที่ผมทำออกไปนะครับ แล้วก็ชุดอ่าตัว front หรือว่า rear เนี่ยนะครับผมออกมาแล้วก็มาเข้าที่ Input ของตัว cross ตัวนี้นะครับ แล้วก็ High ก็ไปเข้า power กลางแหลม Low ก็ไปเข้า power sub นะครับผมอ่ะตอนนี้ผม test ข้างเดียวนะ sub ก็ข้างเดียวกลางก็ข้างเดียวนะครับผมเดี๋ยวลอง test ดูนะ เสียงดิบๆเลยนะครับ ออกจากเครื่องเล่นนะ ไม่ได้ผ่าน pre นะครับผม
อายถึงโลกมีฟอง
นี่คือเสียงดิบๆเลยนะครับ ไม่ได้ตัดไม่ได้คัดเลยนะ
ตรา
อ่ะ
น้องกะสิฮักผัวน้อง
เสียงที่ออกจากรถเลยนะครับผมอ่ะ
งอป่าบ้าใบยังไงจะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ฮักจริง
เดี๋ยวดูชุดซับนะครับ เอาไว้ตรงกลางนะความถี่นุ่มปนแน่นนะครับ
พูดมา ปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตา
ครับลูกเบสใหญ่กระชับแล้วก็เก็บตัวไวนะครับ
ผู้หญิง อะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาวนางเสือดาวจะกันให้
เบสกลางแหลมนะครับ ชัดเลยนะ
คู่หรือ
ไม่ถูกลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้หัวงู ไป
โอ้ยอย่าโดนต่อย
นะครับผมก็จะประมาณนี้นะ ตัวนี้นะครับผม ปรับความถี่ตรงนี้นะครับผมชุดกลางแหลมนะ ยิ่งหมุนขึ้นไปก็จะยิ่งไปหาความถี่แหลมนะครับผมหมุนกลับมาก็จะติดกลางกลางปนเบสนะครับผมก็หมุนกลับมานะครับ อ่ะนะครับ sub ก็เหมือนกันยิ่งหมุนขึ้นไปก็จะยิ่งแข็ง
งอป่าบ้า ใบยังไงจะมาสู่อาย
ตัวนี้ลูกค้าเล่นได้หมดเลยนะ ระบบชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ ตู้บลูทูธในรถยนต์นะครับผมหรือว่างานกลางแจ้งนะครับ งานคาราโอเกะนะครับผมตัวนี้เล่นได้หมดเลยนะ ผมบอกเลยเลยว่า มีตัวนี้เครื่องเสียงเราจะดังแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับผมความถี่อะไรก็จะชัดกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะได้ ดี บี ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมตรงนี้นะผมการันตีให้เลยนะครับ ราคาอยู่ พันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีมีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานด้วยนะครับผมถ้าเป็นเข้าหนึ่งนะ ถ้าเป็นเข้าสองนะครับราคาจะอยู่ ราคาอยู่ตอนนี้ราคาอยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับผมโอนเงินจัดส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับนะก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผมสนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับนะขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามาจากจังหวัดลำพูนนะครับวันนี้จะส่งไปให้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ